สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Pokémon Sword and Shield นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาทำการวิวัฒนาการ เจ้ายาโดรันร่างกาล่าครับผม นี่เจ้าหัวเหลืองนั่นเอง ซึ่งวิธีการวิวัฒนาการของมันนะครับ เพื่อนๆจะต้องหาเจ้า กาลาลิก้าทวินนะครับผม ให้ได้ 8 อันนะครับผม วิธีการหาเจ้า ทวินนี้นะครับ ก็คือเพื่อนๆก็ หาตามใต้ต้นไม้เลยครับผม ถ้าเพื่อนๆหาครบแล้ว 8 อันก็ ไปแลกกัน โดยเพื่อนๆจะต้อง ไปที่เกาะข้างหน้าเนี่ยครับผม ข้างหน้าเราเลย ไปเลยปั่นไปยาวๆ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆจะเจอ NPC คนหนึ่งก็คือคนนี้นะครับ คือให้เพื่อนๆทำการ เนี่ยใช้8อันแรกมาเลย นี่เพื่อนๆก็จะได้มา โอเค เสร็จแล้ว ใส่ ไอเทมให้มันเลย move ปุ๊บ <laughs> ดูหน้าน้อง Evolution เรียบร้อย วิ่ง อ๋อมีปืนติดอยู่ที่ โอเค เรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายของผมละ ในการเก็บเด็ก Your Learn เนาะไม่ โอเค เรียบร้อย นี่ โอเค เดี๋ยวเนี่ยครับเราก็จะได้ นี่ครบแล้วทั้งหมด 211 ตัว ของภาคนี้ ไป เดี๋ยวเราไปรับ ไอ้นี่กันต่อ เราต้องไปรับที่ไหนเนาะ อ๋อ นี่ วาร์ปมา ตรงรางรถไฟเลย เราต้องไปคุยกับไอ้ผู้ช่วยด็อกเตอร์ ที่อยู่ข้างในนี้ นี่ 211 ตัวเรียบร้อย Yes ได้ใบ cert Leader Card นี่แล้วเราจะได้ Mark Charm มา Key Item โอเคเรียบร้อย เมื่อกี้เหมือนเราจะได้ไอหัว ไอนี้มาด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนดู ร้านเสื้อผ้า เดี๋ยวเรา warp นี่เลย นี่ใช่ไหม อ๋ออันนี้มันชุดไอ้นี่ ไม่ใช่ นี่ อ๋ออันนี้หมวกซาโตชิใช่ไหม นี่เราจะได้นี่มา อ๋อหมวกพระราชา เท่เท่เท่เดี๋ยวนะกระเป๋า เราต้องอันนี้ อ๋อนี่ น่ารัก โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อใน DLC part ที่ 2 ครับผม แล้วเจอกันครับ